อย่างในพื้นที่จังหวัดพะเยาเองนะคะ ตอนนี้มีการประชุมเตรียมความพร้อมในการฉีดวัคซีนโควิด -19 ให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ คาดว่าจะเริ่มฉีดได้นะคะในเดือนพฤษภาคมนี้ค่ะ ในที่ประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดและคณะกรรมการศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด -19 จังหวัดพะเยานะคะ ซึ่งมีคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดพะเยา หัวหน้าส่วนราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมการประชุม ได้มีการรายงานความคืบหน้าแล้วก็การเตรียมความพร้อมในเรื่องของการให้บริการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 ในพื้นที่จังหวัดพะเยาค่ะ ซึ่งจังหวัดพะเยาเองนะคะ มีการกำหนดการฉีดวัคซีนให้กับประชาชนครั้งแรกจะเริ่มฉีดได้ประมาณเดือนพฤษภาคมที่จะถึงนี้ค่ะ
นอกจากนี้นะคะได้มีการรายงานแผนเผชิญเหตุกรณีการเกิดระบาดเชื้อโควิด -19 ของเรือนจำจังหวัดพะเยาค่ะ ความก้าวหน้าของการป้องกันโควิด -19 ในกลุ่มแรงงานต่างด้าว จุดผ่านแดนถาวรบ้านฮวก การบูรณาการด่าน 9 อำเภอ ผลการดำเนินงานของสถานที่กักกันตามที่ราชการกำหนดหรือว่า local quarantine นะคะ ในการระบาดของระลอกใหม่ และการทบทวนพื้นที่ตามราชการบูรณาการในระยะผ่อนคลาย การระบาดโรคใหม่ตามที่สบคได้มีการประกาศเอาไว้ด้วยค่ะ